คนที่มีบ้านเลขที่ศูนย์ เขาเรียกว่าเป็นบ้านเลขที่ของคนเป็นม่าย ของคนเป็นม่ายของคนที่ เขาเรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีคน เขาเรียกว่าเสียชีวิต เขาเรียกว่าพ่อแม่อยู่ไม่ครบ เข้าใจความหมายนะ มีสองทางเลือกนะครับผู้ใหญ่จะต้องป่วย หรือนอนติดเตียงหรือป่วยหนัก แต่เป็นบ้านของคนที่ เขาเรียกว่าเป็นม่ายหรือหย่าร้าง ศูนย์นะ จำไว้นะศูนย์นะ แต่บ้านเลขที่ศูนย์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นบ้านเลขที่ที่ ตัวลูกๆไม่ค่อยอยู่ มีแต่ผู้ใหญ่คนแก่คนป่วยอยู่หรือ หลานอยู่